มันไผก็แม่
พ่นพ่นทั้งเต้าง่อยที่ยังถามเพิ่งแห้งกันน่ะแห้ง
ฮะ อีหยังเพิ่นได้อีหยัง
นี่ยังก็มันข่อยบุกก็ได้ข่อยมันข่อยอยู่มึงมันก็
อะไปเบิ่งเลขบ่
แล้วว่าอยู่เต้าง่อยนี่ล่ะทางนี้แล้วสิ
บ่
ถือช่องเด้งเนาะนะว่าบาทละเก้าสิบบาทเราอ่ะเขาถือก็ถือช่องเด้งแล้วถือยี่สิบบาท
โอ้ถึกเลขสองเด้งพุ่นน่ะ
เลขตัวเก้าสี่หกหกสี่มือนั่นดิ
โอ้เลขเล่า
อ่า
แล้วได้แล้วเบิ่งอยู่ไส
เราเบิ่งในจังสี่ตัวคือจังโทรมาหาหอยแม่
โอ้สันบ่
ข่อยบ่ฮู้จักคือกันกับเจ้าข่อยยังบ่จักกันเราซื้อว่าแม่ติ๋วว่าซั่นเราอ่ะ
โอ้แล้วโทรมาให้แม่
ไว้แล้วฝากห้วนเสียงฝากขนมมา
โอ้
อีหอยว่า
แน่นอนแถวะพี่น้อง
แล้วแต่ว่าทึกน้ำเจ้าสองเที่ยแล้วแม่ใหญ่เน่าคนว่า
ปาด
มันทึก คือช่วงเร่งให้เร่งได้สิบบาทแล้วว่า
จ้า
แต่ว่าบาทหนึงได้เก้าสิบ
อืม
ก็ถือคำเดียมได้เจ็ดบาทหนึ่งเจ็ดร้อยยังได้สิบบาท
ค่ะ ค่ะ เลขเล่าแมันบ่นั่น
อ่าซื้อมือนั่นเมื่อวานเมื่อคืนก็บ่ได้ซื้อข่อยยาก
โอ้บัดนี้เลขเล่าได้ตัวใดสั่น
ท่านได้เฮ็ดแล้ว
เอาบอก FC นะตี้
ข่อยก็เราไปเนาะนั่นยำหัวจะว่าเหี่ยวเหี่ยเนาะเราพี่บ้าอยู่นั่นเมื่อเราไปขึ้นสิ
จะมาถือแต่ที่
เออข่อยเราพ่อใหญ่ก็ว่าพ่อใหญ่ซื้ออยู่เลย
เอามาเบิงมาเบิงแน่แม่
ไปไปเบิ่งผู้จัน
ไปเบิงให้แน่
อีจานเฮ็ดเมื่อวานนี่ตัว
ตัวใด
ครับ
ฮะ
จานเฮ็ดเมื่อวานนี่ได้
ค่ะ
ตัวงานนี้เลยเลย
อ่า
ตัวใดเนี่ย
เอาเอาเบิ่งเรียกผู้จาน
ให้ตัวใดพอ
แปดสามบ่เคยมันว่าคือแปดสี่ก่อนล่ะ
แปดหนึ่งสี่แปดสี่หนึ่ง
เออเออมันวางสิล่ะเขาบ่ได้มึงน้ำมัน
ผู้มันเห็นบ่
ตัวใดพ่อพ่อเห็นไป
มันเห็นมันแจ้งอีตา อีจามันเบิ่งข่อยบ่ได้เบิ่งมันวานเห็นคักกับบุกมัน เออผู้ตาดีมึงแน่แม่บ่เห็นหูข่อยว่า
แต่ว่ามันขึ้นมาใหม่
ตัวใดล่ะบัดนี้ใส่
นี่ดิ
นั่นขึ้นไป
ตัวใด
เอามาเบิงซอยกันได้แม่
ข่อยยังห้วนยังเงาข่อยอยากอาบน้ำข่อยลงลกหงายซ้ำมา
บ่
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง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 สี่
เบิงซอยกันแม่
ใช่
ได้ไม่เน่าเบิ่งก่อน
ตัวใดล่ะบัดนี้
ข่อยบ่เห็น
ให้แม่เป็นผู้เบิงก่อน
เบิ่ง เออเบิ่งว่า
ข่อยบ่เห็น
หนูเห็นแต่สี่
นี่นี่
มันยานว่าแปดสีผู้มันเห็นเนาะข่อยก็เว้าความมันเว้า
โอ้ตัวใดพ่อ เลขอีหยัง
แม่น
แต่ว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหยังเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่
ข่อยซื้อตัวข่อยบ่ซื้อว่าข่อยซื้อตัวละร้อยดิข่อยซื้อสามแปดแปดสามสอง
อ่า ตัวใด
แต่ว่าตัว
แปดแปดสองหกหกเท่านี้ข่อยซื้อข่อยบ่ซื้อหลาย
ตัว ตัวข้างล่างมันสองห้า
ครับ
ตัวเดิ
อืม แม่ซื้อตัวใดเกาะ
แปดสามสามแปดแปดสองสองแปดแม่น้องก็หกหกเท่านี้ข่อย
กับหกหกสามสุด
ข่อยซื้อสามตัวเองเด้
แปดสามสามแปดแปดสองสองแปด
เออ
หกหก
เออถือกระถึกบ่ถือกระเศร้าเบิดเงินแล้ว
ครับ
งวดนี้ซื้อเท่านี้ติ
อ่ะเชื่อ
งวดนี้ซื้อเท่านี้
เชื่อเท่านี้ตัวหมดเงินเงินดำอันไถหน้าให้เขาเบิดแต่เงินเป็นหมื่นเฮ้ยเงินตัว
เอาแล้วในต้นจานแม่เห็นตัวใดบอก FC นะ
ข่อยบ่ได้มึงตีจ่าบอกข่อยอีแม่มันว่าแปดที่เด้อกับแปดหนึ่งมันวางสิ
อ
ให้เจ้าเบิ่งมันตาบ่คือกัน
ื ม
ข่อยบ่เห็นนี่ข่อยไง
ให้เจ้าเบิ่ง
โดยโดยส่วนตัวเด้เจ้าของเห็นตัวใดบ้านนี่
ข่อยบ่เห็นข่อยมั่วมั่วเมียเมียจ้ะ
โอ้ย ต้องให้แม่เนาแล้วเจ้าอันเจ้าหน้าเบิ่งเนาะ
เอา เป็นจังซี่
เฮาผู้มาหาเจ้าหน้าเฮาก็เบิ่งบ่ออก
จังซี่เป็นคือจังเลขอีหยังกัน
เลขอีหยังคะ
เป็นคือเด็กเกดคือเด็กหนึ่งไปสันดีว่า
เบิ่งคักๆกันนะแม่
อืม
มันถักเมื่อวานคำคำปุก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 ตัวมันเห็ดอยู่นี่
เฮ็ดแล้วก็
นี่
ส่องเอาแม่นบ่
เออ มันว่าข่อยว่ามัน
เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นให้แล้วว่าติ
มันมา เออ มันเพิ่นให้แล้วอีแม่มันมาเนี่ย
โอ้เพิ่นเฮ็ดเอาผู้เดียว แล้วเพิ่นก็บอกเจ้า
เออมันเอิ้นข่อยมาเมืองอยู่
เพิ่น
มาเมืองมาเมืองง่ายบ่เมืองเก่าเอารถมัน
คนพากันเที่ยวกับลูกคนตัว
เห็นตัวใดก็ตัวนั้นแหล้วว่าติ
ครับ
เออ
เชื่อมั่นในน้องจ๋าแม่นบ่นี่
อืม
ข้างกับใหญ่รถไปใส่เอา
บ่แม่ อีแม่เชื่อมั่นในน้องจ๋าเคยเอาใดแม่นบ่
อืม
แม่เพิ่นอั่นเชื่อมั่นในน้องจ๋านะคะ
กินสมตำเจ็บท้อง
จ้ามันซื้อตัว
FC
มันซื้อหลายบาทอยู่เลย
ตัวใดแม่หลายบาท
มันก็ซื้อซุ่มนี่แหล้ว
อิหยังเลขหยังเกาะ
มันซื้อน้ำข่อยน้ำมันว่า มึงอย่ามาซื้อน้ำกูได้ให้มันบ่เถิกข่อยว่า
เลข
ซื้อน้ำแน่ย่าอย่าแพงนะจักสิบจักเศร้าในเพิ่นว่าซื้อก็ซื้อแม่ข่อยว่า
อันนี้มันไก่บ่เฮ็ดเนาะ
เป็นจังไดจ้ะว่าเขาว่ามันเด็กเกดคือเด็กนี่
อยู่ไสเลขเจ็ด
ก็ยังนึงก็เป็นเด็กนี่นี่คือเด็กขา
จริงๆนึงก็เป็นแปดหกเนี่ย
อื
เออ
งงอยู่ไหม
ม
งงๆเนาะ
ครับ
ข่อยเบิ่งบ่เห็นเด้อข่อยเห็นแต่เลขหนึ่งอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
ปูปูเอาชัดๆเนี่ยปู
เนี่ยนะข่อยก็ว่านี่เด็กหนึ่งงง
เห็นแต่เลขหนึ่งอย่างเดียวเจ็ดหนึ่งบ่น้อพี่น้อง
จักมันฝันได้จื้อบ่ได้
เนี่ย
หึ
นอนก็จื้อฝันบ่ได้จื้อบ่ได้ว่ะ
บ่
มันเหลือมาบอกเป็นตัวคือ
ข้างใจคือกันหรอก
เอาพี่น้องส่องซอยกันเด้อพี่น้อง
ชูเทียนี่เลย
เจ๊ตังเห็นแต่ว่าเจ็ดหนึ่ง
ข้างใจคือสองหา
ครับ
หนึ่งเจ็ดนะคะส่วนตัว
แม่นอยู่ข้างล่าง
สองห้าว่ะเฮ้ย
หึ
คันหาก็หกสองห้าเนี่ยเท่า
ครับหึ
เอาตามแม่เน่าว่า
หกสองห้ามันไม่ได้
เนาะ สองหาคือหาหาจังซี่แหล้วเนาะครับ
เออหกสองห้าเอาหกไปใส่สามตัว
ครับ
ข้อยก็ซื้อตัวหาทิพคูณหาทิพตัวเด็กสามตัวหกสองห้าก็ซื้อ
ตัวใดครับ หกสองห้า
เออข้อยซื้อเราไปอีกกันเนี่ย <laughs> แล้วก็ไม่เราไปเรื่อยๆเบิดพอดีเงิน
สามตัวหกสองห้า
หกสองห้ามันที่ออกอยู่บ่น่ะต้อยเนาะมันบ่มีหักดอกใหญ่มาซื้อมามาเพิ่นก็เขียนให้ข่อยว่าก็ห้วย
เขียนเลยบ่ครับ
เอ๊ะ
จักเที่ยวว่าเอาเขียนให้น่ะ
ค่ะ
มันออกได้คือเก่าตัวอันบ่มีหักเพิ่นว่า
อันบ่ฮีมีหากออกได้คือเก่าอะติ
แต่ว่าข่อยซื้อสามแปดไปสามข่อยบ่ตัวดอกกับอันหกหกตัวข่อยซื้อ
ครับ
หกสองห้าสาม
ซ้ำกับสองห้านี่
ครับ
แปดแปดสามแม่ว่าอีพ่อพ่อเห็นตัวใดพ่อ
สองห้าสองแปดบ่แม่แม่
เออสองแปดแปดสองเขาก็ซื้อไปซั่น
ฮะ มาถามพ่อเฮงได้ป่ะนี่พี่น้อง
บ่เห็นหุงว่ะบ่บ่เห็นหุงนี่เฮ้ย
พ่อเห็นตัวใด
มั่วมั่ว
เฮ็ดเป็นแปดหนึ่งก่อน
เฮ้ย
ทำงานหนัก
พ่อเห็นแปดหนึ่ง
เออครับสองหานี่นี่
เจ๊ต่างประเทศเจ็ดหนึ่งบัดนี้พี่น้อง
บ่
อันนี้เป็นที่ไม่ค่อยนี่
ตัวอื่นกับพ่เห็นแล้วผู้ขานี่
ยังไงสิให้เจ้าเฮ็ดงานเฮ็ด
มันเฮี้ยงกันอยู่นี่ครับที่
พ่อเห็นแปดหนึ่งกะ ตรงกันกับน้องจ๋าอยู่
จานมาแปดหนึ่งก็แปดสี่อยู่กกจานมาสั่งมันบอกข่อยอีแม่นเอิ้นเทข่อยว่า
ค่ะ
สองหาก็นี่สองหา
ข่อยได้เลขก็เด้อซื้อเอาเด้อมันมาตัวใดอะแปดสี่แปดสี่ก็แปดหนึ่ง
ใส่พ่อสองหา
กับลูกคน
เอาน้ำพอเฮงเด้อพี่น้องเด้อ
มาถามอยู่นี่แหละมันถามมันก็เฮ็ด
นี่นี่สองหายป่ะ
สองห้า
สองหาหกสองหกสอง
อ่ะ แคปหน้าจอไว้
เป็นหกสองห้า
โอ้ เห็นอยู่พ่อเลขหาสัตว์อยู่ตัวนี้
น่าเนี่ยสองหานี่
เป็นสองหาสองหกใจได้สาม
สองห้า
โอ้ยหันบ่
สองห้า
มันสิมาออกตัวเก่าอยู่บ่
ซื้อเลขสองตัวซื้อแต่สาม
สองห้า
ข้างหลังมันออกหาสองนี่มั้ย
ว้ายมันออกกันเป็นพอซื้อเบิดห้า
เนาะ
บ่แน่
ไม่
ร้อยก็เลขสามตัว
พ่อ
หึ
บ่แน่เฮาก็บ่รู้เฮาเฮ็ดเฮาเห็นตามที่เฮาเห็นนี่เนาะ
หุ้นตัวละสองร้อยกว่า
เนาะ
แต่ใต้ว่าสองตัวบ่เอาหนี้แมงอยากอยากรวยบ่
คุณพ่อเฮงนะเห็นสองห้านะคะ FC
จังไหนหลาย
เก่าก็เฮ็ดจะได้แล้วเลขมันก็ออกได้คือเก่าตัวพ่อ
เออ ไปจ่าถือผู้หลายๆเขาอีหนึ่งเขาอีแสนเขาถือหลายเลย
อืม
พี่น้องเห็นเป็นตัวใด
ไทยอุบลบ่ครับ
เออเขาถือว่าเป็นหนึ่งหาหก
เด้อค่ะ คอมเมนต์มาเด้อค่ะพี่น้อง
แต่เลขสองร้อยคูณสองร้อย
ใครเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มานะคะ
นี่นะอีนายไอ้นี่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่อีเตาง่อยอยู่
อ่ะ อ่ะสรุปพ่อเห็นเป็นตัวใดจ้า
สองหาสองหา
ฮะ
บ่โทรก็ก็บ่ฮู้จักเนาะ
สองหา
พ่อเฮงเห็นเป็นสองห้าแม่นบ่
โทรมาก็บ่ บ่ผู้ไทย
สองหากับแปดหนึ่ง
สองห้ากับแปดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เนี่ย
ไปก็ได้อ่าน
เลขต้นจานพ่อเห็นตัวใดจ้า
สองหากับแปดหนึ่ง
ซื้อเอารถสี่หกหกสี่
สองห้ากับแปดหนึ่ง
เชื่อใจ
แปดหนึ่ง
ครับไอ้สองเด้งนี่ตัวนี้
สองห้ากับแปดหนึ่งเนาะ
กับแปดหนึ่ง
ตัวมาอีก
โอ้เป็นไอ้สองเด้ง
สามตัวมีบ่พ่อ
ก็ย่านก็ก็บ่ จักได้แม่ฮะก็บ่ถือก็ย้ายไว้ก็ก็ก็บ่จักคือ
เอาเถอะบอบอสองตัวมันจับจุดไว้สองสามตัว
เอาแค่สองพ่อ
กันกับผู้เจ้าก็ว่าน้อยซ้ำ
เอาแค่สองพอ
อ่ะพี่น้องเลขของปูจานนะคะ
ก็ก็เว้าเราไปเมืองไป
เออนี่ปูจัน
FC
ซื่อ
หามันเข่าวะ
ค่ะ
ๆมันก็ได้ถืออีกเพิ่นว่าเพิ่นได้หกสี่สี่หกตัวละสิบบาท
อันนี้ของพ่อเฮงนะคะสองห้ากับแปดหนึ่งเดี๋ยวไปฟังแม่เน่าก่อนสรุปแม่เน่าจะเอาตัวใดกันแน่อ่ะแม่สรุปของแม่
ได้สองเล่งเนาะ
ตัวใดแม่
ข่อยก็เอานี่นะข่อยเอามันดาข่อยซื้อแปดสามสามแปดนี่นะกับแปดสองสองแปดกับหกหกกับสองห้านี่นะ
ฮะ สรุปตัวเลขนะคะ
เออ
ของแม่เนาก็คือ
มาหันบ่ซื้อสองตัวเสียดายอย่างคักเลย
บ่
สวยซื้อหกสองศูนย์เนาะซื้อสองร้อยพุ่นสองร้อยกว่าเนาะ
โอ
ต้อย้ว่าคือบ่สองตัวบ่ว่ามันน่ารวยเพราะว่าบ่ออกอีหลีว่ะอาตา <laughs> ใครซื้ออีอีจาก็ซื้อแต่ไหนบอกก็ซื้อบ่กูซื้อสามตัวก็บ่ซื้อแมงได้สองตัวก็ว่า
ถ้าแม่น
ตัวนี้ก็ซื้อสองตัว
ถ้าแม่นแม่ตัดเลนนะคะ งวดที่ผ่านมาแม่ก็จะถูก
ว้ายถือตัวเด็กบ่หลายตัวเนาะ
เขาให้แค่ตัวเดียวนึง
นี่ต้องหก หกสองศูนย์เนาะเขาให้มาเนาะ
ค่ะ ถ้าแม่นตัดเลนนี่เขาเนาะงวดนี้แม่เอาตัวใดแน่
จังได้จังว่า ข่อยก็สิซื้อสามแปดแปดสาม
ค่ะ
กับแปดสองสองแปดอะไรกับสองห้าหกหกนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ห้ามันเป่าว่ะ
ค่ะ
อืม
ซื้อแม่นไปทั่วไปสิมันออกจันนี่แหละวะตัดออก
เอาตามนี่แหละเนาะ ส่วนส่วนอัน ของน้องจ๋านี่เห็นหนึ่งแปดสี่เนาะแม่เนาะ
เออมันว่า
ค่ะ เอาตามนั้นเด้อพี่น้องสุกๆมันๆสุกูสุกคนนะคะ
มันเว่าก็ฟังก็แปดหนึ่งเด้อตังมันว่า มันอืมวันอังคารอันวันนั้นเราก็ถือ้
ค่ะ โอ ย หนูมาอยู่เด้อแต่ว่าสุแม่บ่ได้อยู่เฮือน
อันเล่าว่า
เลข เลขเล่าเนาะ
อืม
แล้วอันเอาถูกสองเล่ง
อืม
เราก็ได้ฝากมันเสียงฝากขนม
วันศุกร์นี่
<laughs>
ตัก
หกสี่สี่หกแล้วสิ
อาหารบ่ครับ
ตอนที่เพิ่นถือสองเด้งนั้นอีหยังสี่หกหกสี่
เออ
ค่ะ
เออบ่ <laughs> ข่อยก็บ่จักเราโทรมากังเว้นเนาะพ่อไงมาขอเด็กขอ
แม่ขอ ขอเล่ามืออื่นแหน่ตัวใด
นั่นน่ะเด็กออกอยู่
เอากำบ่ทันได้ออกกะบ่มันออกไปแล้วนะวันศุกร์
เลขมันสิออกพร้อมกันไหม เลข
เลขบ่
เลขมันออกวันแล้วแต่ว่า
เลขใหญ่กับเลขเล่าออกพร้อมกัน
มันออกเองก็พ่อไงมื้อน่ะ
สิขอ สิขอเลขเล่าอันนี้นั่น
เฮ้ยมันออกตัวใดก็
เลขเล่าเมื่อกี้นั่นนะ
สิบหกข่อยว่าสิซื้อข่อยเขียนข่อยว่าคันข่อยบวกแล้วก็สิซื้ออยู่สิบหกว่าแม่นบ่
หนึ่งหนึ่งหก
แม่นค่ะ
แมน
โอ้ยเท่ากับมันข่อยซื้อข่อยถือข่อยว่าสิบวก
สิบหกสามศูนย์
เออครับสาม
ก็ศูนย์สองข่อยเขียนไว้สามศูนย์ข่อยเขียนไว้สามคู่
โอ
สิบหกหก้สิบเอ็ดสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์สองสองศูนย์คู่ขาว่าท่อมาว่ะเฮ้ย
เออ
จันที่บอกอยู่
ว่าสิบอกว่าติ
อ้าว
เป็นบัดนี้
วันข่อยก็ได้เมียหลายข่อยลวกหญ้าข่อยบ่สนใจเด็กเลย
เป็นยังไงล่ะมื้ออื่น คิดว่าตัวใดมัก
มันมันออกสิบหกบ่มันสิ
มัก
สิบหกกับสามศูนย์จ้ะ
บ่ขึ้นมาบ่
แมนมักตัวใดบอก FC เนี่ย
มันสิบ่ขึ้นมาเป็นมันบ่คันมันหันหัวขึ้นมันสิบ่สิบเก้าเก้าสิบเอ็ด
มันสิขึ้นมาตัวใดน้อบานนี่เอ้าบ่แม่นคู่ขาก็บอกแหน่เถาะ
เป็นยังไงจังวะข่อยไม่ข่อยหันเอาดูเด้ข่อยบ่ไปอันนั้นเด้มันก็มันหันหัวขึ้นข่อยก็ตีไป <laughs> ก็ว่าเก้าสี่มันก็เป็นหกสี่สี่หกก็ว่า
ค่ะ
ชื่อมันออกสิบหกมันเตียวสิบหกชื่อแม่นข่อยก็สิมักเนาะข่อยมักบ่คือมันข่อยมักศูนย์เก้าเก้าศูนย์สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดเด็กไงเด็กเล่า
เก้าเก้าหนึ่งศูนย์
เอาเอาเลข
เลขเล่า
เก้าเก้า
เล่า
มื้ออื่นเนาะ
ศูนย์
เออข่อยสิซื้อนั่นน่ะเหลี่ยมอยู่
อันนี้เล่าเนาะแม่เนาะ
เออเล่าร่องมึงนำเล่าอยู่
อายาไม่ก็ดูตัวใดก็เลขเล่า
ข่อยสิซื้อมันสิแม่แน่นแม่นบ่บ่เขาว่าสิซื้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดมันออกสามศูนย์เนาะ
ค่ะ
สองคู่นี่บ่
อ้าซื้อส่วนตัวละห้าบาทเบิดยี่สิบ
โอ้
อ๋อ
บาท
แขนแขนตัวนี้
แคนแคนสี่สิบบาท
โอ
แล้วเดียวว่าคุ้มเอาเศร้าก็บ่ให้กูบ่อะไรฮะกูบ่ถือก็ก็
้ <laughs> เอาแขนแขน
ถือสิบบาท
เอาแขนแขนได้ฟังเนาะ
เออ
คันถือกันถือตรงๆเลย
มึงก่อน เพราะว่ามันเดี๋ยวข่อยก็สิซื้อตัวนี้ล่ะ
นะคะ ก็บ่หลายได้อละของแม่
ว่าละ
แม่น
ก็บ่
อ่า
เมื่อนั้นเนาะ
เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
เลขเล่านี่ถึงมันจะงวดเลยถามเนี่ย
ว่ายมันก็ถือกจนเนาะมันก็ถือกคันถือกมันคันมันซื้อหมึกว่านขึ้นว่านมันก็
อ้าว ให้แม่โซ่เอ้า
เลขเล่า
ถือกตัวสิบหกกับสามศูนย์ศูนย์สอง
เลขเล่ากัน ค่ะ ค่ะ
มีแต่เท่าคู่ขาบ่โทรมาว่า
เออ
เพิ่นถือกกูได้เพิ่นว่าถือกสองเทีย
อืม
เพิ่นได้ว่าสิอันที่รุ่นสิเอาป่าเงี้ยแม่นบ่ถูกก็สิเอาป่าช่วงไปให้อยู่ดอกเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยแม่กันยากจะลำบากเด้อ เด้อผู้น้อ
เออ
เฮ้ยพ่อใหญ่
เว้าเน้อเนอ
นายอยู่เต้าง่อยเด้อ
เว้าเน้อเนอเป็นภาษาผู้ไทยบ่
ใช่บ่ย่อๆเด้
ผู้ไทยญ้อ
อืม
เออถึกบ่ถึก
อยู่เต้าง่อยบ่เท่า
แม่
แล้วบอกฮอดชื่อข่อย
เพิ่นบอกว่าถึกบ่ถึกก็สิส่งไปเฮ้อบ่
อืม แม่แม่ติ๋วเด้อเราว่า
โอ้แม่ติ๋วได้ยินอยู่บ่แม่
เราบอก
แสดงว่ามันติดตามเนาะ
ติ๋ว
ติดตามหา
แมนเพิ่นก็สิ
จักแล้วก็บ่
เบอร์โซหา
FC แม่เนา
เห็นเราโทรมาจักเที่ยโทรมาสองเที่ยตื่นสองเที่ยเราโทรมาตั้งแรงตั้งแรงก็ว่าเที่ยงเราโทรมาโลด
อันนี้ FC เก่าเนาะพ่อเนาะ
อ่า
FC เก่าแม่นบ่
เอาเราโทรมาโอ้ยอีแม่เอ้ยที่ดีใจหลายถือกสองหวดแล้วว่ะ
บ่แม่นแต่เอา FC โทรแต่ดนนะแม่เบอร์โทร
เออ
ถือกแค่ละสิบบ้านบ้าน
พอลงนะ
ส่วนมากส่วนมากเพิ่น
เพิ่นนั่น
แม่น
สิถามเลขลาวบ่ค่ะ
เออแล้วบ่ซื้อเด็กๆไงแล้วบ่ฮู้จักก็ถามเด็กเล่า
FC
อ๋อ
แล้วว่าบาทหนึงได้เก้าสิบอยู่ผีแล้วว่า
เออ
จ้ะ
อยู่พุ่นได้จักบาทแม่ได้เจ็ดสิบยายว่า
อืม
อา
อุ้ยคือได้น้อยแท้เราว่ะจักแล้วของหายแย่เราก็ว่า
เอาแม่ย้ำเลขเล่าให้แน่ตัวใดก่อน
สิซื้อสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์ร่องมันบ่ซื้อหลายดอกสิกาเบิดสี่สิบบาทสิบคูณสิบหาคูณหาเบิดสี่สิบบาท
โอ้เอาซ้ำนี่ผู้ใดเป็น
จ้ะ ลอง
โอ้ยแต่มันเนาะ
เก็บไว้ทะรุ่นเนาะค่ะเนาะ FC
ผู้ใด FC แม่เน่าก็ติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอให้โชคให้หมาน
รุ่นก่อน คู่ขาว่าโทรมาเว้ยโอ้ยวันเสาร์เราบ่โทรมาเดี๋ยวเนาะ
บ่แม่นราคาเฮ็ดอันหน้าอยู่บ่
เราว่าเราเลี้ยงหลานเราว่า
บอกเอาแม่โซ่ให้ FC ในรัฐบาลไทย
ว่าก็ยองงำหาอาบน้ำว่าสิแม่อาบน้ำนะอยู่นุ่งแม่พวกกี่ดินอ่ะ
เอาตามไทยเด้อบาดนี้พี่น้องเล่าไปแล้วตามไทยวันนี้กับวันเดียวกันนั่นล่ะสิบหก
อืออันเดียวกันแหละ
อ่ะให้แคปหน้าจอไว้นะครับ
แต่ว่า อันนี้ตำไทยของแม่เนาเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ
แจ็คมันขี้คิ้วบ่คิ้วหรอก
ลองมึงเนาะครับเนาะ
อืมคันฝันได้กังเว้นคือทูเทียแม่นอยู่เด้
อ๋อค่ะ
บ่ได้นอนเว้น
เลขเลขปู่จานเนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะ
อันนี้ผู้จารย์แล้วก็เคยให้อยู่ได้อล่ะ
ค่ะ
ไว้อีจ่าว่ามันก็ถือตัว
อืม
มันก็ออก มันก็ซื้อสองศูนย์ศูนย์สองน้ำกับเด็กมันเอามามันก็ถือตัวอันว่า
ค่ะ
โฟดีใจบ่จัด
เตาก็บ่มาเนาะเตาเนาะ
อ่ะสรุปตัวเลขนะคะ
บ่เห็นเต่า
งวดนี้นะคะ แม่ก็จะมีตัวเลขอยู่สามแปดสองแปดหกหกตัวเลขที่แม่จะซื้อเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ซื้อร่องมึงอย่าซื้อหลายฟังมึงซื้อๆ
กับ ไปกลับน้ำสามตัวแม่ว่าให้เอาหกสองห้า
เออ อืมก็เอาละ
บันนี้พ่อแห้งเห็นนะคือแปดหนึ่งกับสองห้านะคะ
น้องมึง
ค่ะ
สิ
ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ไป
ตามนี้จ้า
บวกมั่วหรอวะข่อยซื้อหาสิบคนหาสิบ
ขอบคุณค่ะแม่เนา ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ